อุบัติเหตุในงานแข่งจักรยาน ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆจากงานแข่งมั้งไหมครับเล่าให้ฟังได้นะครับแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยครับผมก็ปกติแล้วนะครับผมก็จะอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสเวลา 5:45 นะครับแต่ว่าด้วยสัปดาห์นี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับคอม MacBook เกิดเจ๊งขึ้นมานะครับต้องเอาเครื่องเก่าๆมาใช้ก็อาจจะ วุ่นวายนิดนึงนะครับตัดยากหน่อยนึงก็จะพยายามเต็มที่แล้วกันนะครับ เอาละมาพูดถึงเรื่องของเรากันเลยดีกว่าสำหรับ episode นี้นะครับก็ได้ไอเดียมาจากน้องแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับที่ส่งวิดีโอ footage เนี่ยมาให้นะครับแล้วก็อยากจะให้พูดถึงเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกิดจากการรับน้ำหรือก็อุบัติเหตุต่างๆจากงานแข่งนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะผม ต้องบอกว่ามีประสบการณ์จากการเนี่ยนะครับงานแข่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการรับน้ำเนี่ยก็เป็นกังวลอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับอย่างในวิดีโอนี้นะครับก็วิ่งกันมา 35 นะครับโอ้โหแล้วก็มารับน้ำนะครับมันยากนะที่จะวิ่งความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็รับน้ำโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยถูกเปิดขวดเปิดฝาไว้นะครับผมว่า ยากครับก็จะหยิบ จะจับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวเพราะตัวเราก็มีเหงื่อลื่นนะครับน้ำก็เย็นๆแช่ไว้ก็ลื่นอีกนะครับนะครับเวลาเขามีการรับน้ำของโปรนะครับคนที่เขาส่งน้ำนะครับก็จะต้องวิ่งไปด้วยละวิ่งไปด้วยแล้วก็มีการส่งไปด้วยนะครับเพื่อให้ความเร็วมันเท่ากันแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบว่าไม่เรียบสักทีเดียวก็จะเป็นเนินซึมๆเล็กๆนะครับเพื่อจะได้ชะลอความเร็วด้วยนะแต่ว่าการที่จะแบบมารับน้ำในความเร็วสูงๆเนี่ยผมว่าทำได้ยากมากเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับนี่เป็นงานที่ผมถ่ายเองเลยก็คือเป็นงานเสือภูเขาทางเรียบนะครับอย่างที่เห็นนะครับแต่ละคนจะรับน้ำนะครับก็วิ่งมา 35-40 นะมันเป็นไปได้ยากนะว่ามันกระเฉาะมันกระเด็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะรับน้ำในงานแข่งนะครับเพื่อให้ปลอดภัยเนี่ยทำยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ในงานแข่งบ้านเรานะก็จะมี หนึ่งเลยก็คือถ้าเป็นงานแข่งที่เป็นแบบอย่างเช่นงานชิงถ้วยพระราชทานงานที่เป็นงาน UCI นะครับส่วนใหญ่นะครับในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีรถ service ที่วิ่งท้ายนะครับแล้วก็จะมีรถน้ำที่วิ่งท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน peloton อยู่ในขบวนแล้วเราเกิดน้ำหมดเราก็สามารถที่จะลงมาท้ายขบวนนะครับมารับน้ำจากมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ส่งน้ำได้นะครับแล้วก็รับเสร็จปั๊บก็สามารถที่จะเติมน้ำใส่ขวดของเราให้เรียบร้อยขยะก็สามารถที่จะ คืนเข้าไปนะครับทิ้งไปแล้วก็กลับไปที่กลุ่มของเราได้ อันนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะอยู่ในกลุ่มของ peloton เพราะฉะนั้นนะครับก็จุด station ในการรับน้ำต่างๆ นี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี่มาอย่างแรกเลย <laughs> ถ้าขี่มาเร็วเนี่ยผมว่ายาก ถ้าเรารู้ว่า station รับน้ำอยู่ตรงไหน เราอาจจะต้อง break away ออกมาก่อน หรือว่าเราอาจจะต้องยอมขี่ช้านิดนึงนะครับ แล้วก็รับน้ำความรู้สึกของผม ถ้าเกิดว่าปิดขวดน้ำมานะครับ น่าจะง่ายกว่า แล้วเราก็ค่อยมาจัดการเติมน้ำของเรานะครับ เอามา 2 ขวดมาแล้วก็มาเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยมาเติมเนี่ยผมว่าง่ายกว่าที่จะพยายามหยิบมาแบบเปิดขวดมาให้แล้วแล้วมาดื่มเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยากโดยเฉพาะความเร็วสูงๆ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ซีเรียสเรื่องอยู่ในกลุ่มนะครับ เราก็ชะลอความเร็วในความเร็วที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วก็รับน้ำนะครับหรือว่า2นะครับก็คือจอดเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ใน peloton หรือไม่ได้ เน้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำเวลามากนะครับเราก็จอดแล้วก็เติมแล้วก็รับน้ำเลย ก็มีหลายงานนะครับที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปทำความเร็วอะไรกับเขานะครับ หรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับ ผมก็จอดแล้วก็เติมใส่กระติกนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางไปต่อนะครับในพูดถึงเรื่องของการเติมน้ำใส่กระติกนะครับ ก็สำหรับผมนะอันนี้เป็นแบบว่า วิธีที่ผมใช้นะครับ โดยปกตินะครับ เวลาที่ผมเติมน้ำนะครับ ผมก็จะเสียบไอ้เจ้ากระติกเนี่ยคาไว้กับตัว down tube นะครับหรือว่าท่อนั่งเลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาไว้เฉยๆแล้วก็เปิดขวดน้ำนะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ผมไม่ค่อยดึงขวดน้ำออกมานะครับ แล้วก็มาใส่เอาใช้ 2 มือในการเติมนะครับ เพราะว่ากลัวว่าบางทีเราอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ย เราไม่จับแฮนด์ทั้ง 2 มือเลย บางทีมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเติมที่ down tube ไปเลยนะครับ อีกอย่างนะครับเรื่องของการพกน้ำนะครับ ก็เราสามารถที่จะ คำนวณได้นะ เวลาที่เราซ้อมอย่างเช่น สมมุติว่าเราขี่ Skylane สัก 3 รอบเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วว่าโอเค ในระยะทาง 70 กิโลเมตรเนี่ยเราจะใช้น้ำกี่ขวดนะครับหรือว่า 100 กิโลเมตรนะครับเราจะใช้น้ำกี่ขวด หรือว่าเราต้องเติมเจลเติมอาหารเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับช่วงวันซ้อมนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฝึกซ้อม scenario นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราขี่อยู่บ่อยๆอ่ะเราอย่างผมอย่างเงี้ย3รอบ Skylane ผมก็จะใช้น้ำแค่ 2 ขวดนะครับ1ขวดใหญ่แล้วก็ 1 ขวดเล็กแบบนี้นะครับเราก็จะพอเดาได้แล้วว่าเวลาถึงงานแข่งนะครับเราจะเติม น้ำในกิโลเมตรที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราอาจจะไม่ต้องเติม station แรกก็ได้นะครับเราอาจจะรอไป station ที่ 2 หรือว่าเราอาจจะไปเติมน้ำกับรถส่งน้ำมอเตอร์ไซค์ระหว่างทางก็ได้นะครับเราลองดูเทคนิคของเราแล้วกันนะครับถ้าอย่างบาง stage บางสนามที่เรียบแปร่เลยนะครับเราอาจจะใช้น้ำที่เป็นขวดใหญ่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเติมเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองดูเทคนิคของแต่ละคนนะครับว่าจะใช้วิธีไหนแต่ว่าผมมองว่าอย่าไปพึ่ง station รับน้ำแต่แบบอย่างเดียวเลยนะครับหรือว่าบางทีมันอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะครับผมเห็นอยู่บ่อยๆเลยตามงานแข่งใจเกินร้อยอะไรต่างๆนะครับเวลามี station รับน้ำนะครับมันเป็นอะไรที่อุบัติเหตุเกิดบ่อยมากเลยตรงนั้นเนี่ย wrap up อย่างรวดเร็วนิดนึงดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วทำยังไงอย่างแรกนะครับก็คือเราก็ตรวจสอบเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครก็ตามที่เกิดอุบัติเหตุนะครับว่าเขายังมีสติดีไหมลองคุยกับเขาลองพูดกับเขานะครับว่าเป็นยังไงมีสติดีไหมถ้าเกิดว่าเขาโอเคนะครับแบบรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับก็ไปเลื่อนไปข้างทางก่อนให้ปลอดภัยนะครับให้หลบไปข้างทางนะครับแล้วก็ตรวจเช็คอีกทีนึงให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าโอเคไม่มีอะไรมากมีแค่ถลอกนะครับมีแค่แผลต่างๆเราก็สามารถที่จะเอาน้ำนะครับเริ่มต้นจากการล้างแผลด้วยน้ำเปล่าก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยเดี๋ยวไปหา aid station หรือว่าเป็นจุดที่ให้บริการในการทำแผลอะไรต่างๆตามมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุหนักนะครับ step 2ครับโทรไปหาคนที่เขาสามารถที่จะช่วยเราได้อย่างเช่นอาจจะเป็นรถ service นะครับหรือว่าถ้าอย่าง Skylane ก็โทรไปที่ศูนย์กลางนะครับให้รถพยาบาลนะครับเข้ามารับนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับเก็บเบอร์ของ Skylane หรือว่าเก็บเบอร์ฉุกเฉินต่างๆนะครับเวลามีงานแข่งเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ฉุกเฉินที่เขาให้เรามานะครับเก็บเบอร์เหล่านั้นไว้ให้ดีถ้าเกิดว่าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเราก็จะได้โทรไปได้ทันท่วงทีนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็ปั่นปลอดภัยนะครับช่วงนี้หน้าร้อนอย่าลืมนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะระวัง heat stroke กันด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันครับปั่นต่อไปวัยรุ่น อ้าวลืมเปิดฝา อุ๊ปส์